งามขึ้น
ข้าวงามขึ้นอย่างที่เราเห็นเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วมันสวยกว่าทุกปีไหมเนี่ย
สวยกว่าทุกปีไม่เปลืองปุ๋ยด้วยค่ะ
นะปกติเราต้องใช้ปุ๋ยเท่าไหร่
ปกติใช้พื้นนึงก็ปุ๋ย 4-5 ลูก อันนี้ลดปุ๋ยมา2 ลูกบางทีก็3 ลูก
ก็คือลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมานั่ง คุยอยู่กับชาวนาครับและนี่ครับเป็นแปลงนาข้าวของเธอครับเขียวสวยแตกกอดีมากเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อน
นางเจือนสาธรค่ะ
พี่เจือนตรงนี้เราอยู่บ้านอะไรครับ
หมู่ 3 ยางตะพายตำบลบึงบัวอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะ
ดินแดนแห่งจระเข้นะจังหวัดพิจิตร
ค่ะ
นาข้าวของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
30 ไร่ค่ะ
30 ไร่รอบนี้ลงพันธุ์ข้าว
ค่ะ 61
กข61 ข้าวอายุกี่วันแล้วครับเนี่ย
ค่ะ เดือนกว่าค่ะ
เดือนกว่านะครับ กำลังสวยเลยนะครับ
ค่ะ
สวยไหมรอบนี้สวยไหม
สวยค่ะ
สวยแต่ก่อนมันไม่สวยเหรอ
แต่ก่อนไม่สวยดินแข็ง
อ๋อดินแข็ง
ค่ะ
นะครับแล้วน้ำที่เราเอามาใช้เป็นน้ำอะไรเนี่ย
น้ำบาดาลค่ะ
น้ำบาดาลแน่นอนว่ามีน้ำสนิมเป็นสนิมเนาะแล้วดินแข็งด้วยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วดินแข็งมันเป็นยังไง
ดินแข็งหวานข้าวงอกไม่ดีด้วยค่ะ
หว่านข้าวงอกไม่ดี
ค่ะ
เอาแล้วแก้ปัญหายังไงครับพี่เจือน
ใช้ตัวนี้มาช่วยค่ะ
ใช้ตัวไหน ตัวไหนตัวไหนตัวนี้อ๋อกล่องสีส้มเนี่ยนะ
ตัวนี้ ค่ะ
เอามาใช้ยังไง
มาใช้ตอน คุมเลน
คุมเลน
ค่ะ
พอใช้ไปแล้วเป็นยังไง
ข้าวขึ้นดีเขียว
ข้าวขึ้นดีเขียวเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่ถือใช้ไหม
ใช้
ใช้มานานยัง
อันนี้ใช้มานานแล้วค่ะ
อ๋อใช้มาก่อนแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเอาตัวนี้มาช่วยเรื่องของ ข้าวไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ดินก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะพอใช้คู่กันแบบนี้แล้วเป็นไง
ข้าวงามขึ้น
ข้าวงามขึ้นอย่างที่เราเห็นเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วมันสวยกว่าทุกปีไหมเนี่ย
สวยกว่าทุกปีไม่เปลืองปุ๋ยด้วยค่ะ
นะปกติเราต้องใช้ปุ๋ยเท่าไหร่
ปกติใช้พื้นนึงก็ปุ๋ย 4-5 ลูก อันนี้ลดปุ๋ยมา2 ลูกบางทีก็3 ลูก
ก็คือลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ
คำว่าผืนหนึ่งเนี่ยหมายถึงกี่ไร่
10 ไร่
หมายถึงแปลง10 ไร่นะ
ค่ะ
นะครับเพราะของพี่มีทั้งหมด30 ไร่
ค่ะ
10 ไร่เคยใช้ปุ๋ย5 ลูกเหลือ
ค่ะ
2-3 ลูก
ค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลย
ต่อรอบ
ต่อรอบเลยปุ๋ยแพงด้วยไหมช่วงนี้
ลูกละ1,000 กว่า
<laughs> ลูกละพันกว่าซื้ออันนี้ได้เลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> นะโอเคอ่ะก็แสดงว่าเราลดต้นทุนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรา เขาเรียกอะไร แก้ปัญหาในเรื่องของสภาพดินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฉีดพ่นบำรุง
ค่ะ ค่ะ
4T
ค่ะ
นะครับจากที่เราใช้มา 2-3 ครั้งเนาะ
ค่ะ
นะครับและรอบนี้ก็เอาโฟซอยมาช่วยในเรื่องของสภาพดิน
ค่ะ
นะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหม
ใช้ต่อไปค่ะ
คู่หูคู่หาเลยใช่ไหมอันเนี้
ค่ะ
ย ขอบคุณพี่เจือนครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับแปลงนาข้าวของพี่เจือนเองนะครับ
ค่ะ
ที่มีปัญหาเนาะในเรื่องของน้ำสนิมแล้วก็ดินแข็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ครับใช้ 4T ของเรามาหลายรุ่นแล้ว แล้วรอบนี้ก็ใช้โฟร์ซอยเข้ามาร่วมนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ